มีแต่ไส้โรตีสายไหมแต่มันไม่มีแผ่นอะ อันนี้เป็นข้าวข้าวของตุรกีหุงมันก็คล้ายๆกับข้าวบ้านเราแหละมันก็เหมือนเหมือนกันกินอร่อยเหมือนกัน ก็เดินดูเส้นพาสต้าเส้นเอ่ออะไร ช่วงนี้ว่างๆก็เดินดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยเปื่อย
ตระกูลถั่ว
ไม่มีอะไรทำอันนี้ตระกูลถั่วของตุรกี
ตระกูล ข้าว
ก็ดูไปอย่างนั้นแหละไม่รู้จะทำอะไรไปหาซื้อไก่ซื้ออะไร
ของตุรกี
ในเนี้ยมันจะมีเยอะมีหลายอย่างมีข้าวมีสารพัดอะ เม็ดถั่วมีสารพัดถั่ว มีเยอะไปหมดข้าวให้เลือกสรรแล้วแต่คุณต้องการเลย มีไปหมด ให้มีตังค์อย่างเดียวอะ ช้อปปิ้งเข้าไป ไม่มีอะไรทำ กินไปวนไปกินเข้าไป เนี่ยมีหมดถั่วจะเอาสีอะไรมีทุกสี คุณอยากจะกินสีอะไร มันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่หน่อยไม่ห่างไกลจากที่บ้านมากหรอกเดินมาได้อยู่ดีนะไม่ค่อยมีคนหรอก คนไม่ค่อยเยอะก็ยังชั่ว อืมฮอทดอก ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะนะ มันก็ราคาก็ไม่แพงหรอกเยอะ ว่างๆกินเข้าไปเมนูเราเยอะ ไปซื้อปลาหมึกกันตัวใหญ่ใหญ่ ถุงละห้าออยเก้าสิบเก้าเซนต์